สวัสดีครับ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่คือเสียงของปี้หน้อยเองนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตใช้ภาษาไทยในการสื่อสารนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้รับรู้และเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ปี้หน้อยจะพาทุกๆท่านนะครับ มาดูวิธีการทำแกงผักกูดใส่ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ หรือภาษาเหนือเรียกว่า แกงผักกูดใส่ปลา อันดับแรกนะครับ เราจะนำปลาไปถอดเกล็ดออกให้เกลี้ยงๆนะครับ และทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เราจะนำผักกูดนะครับ ไปเด็ดเฉพาะยอดอ่อนๆนะครับ และทำความสะอาด วันนี้ปี้หน้อยขออนุญาตใช้ฟืนและก็หม้อดินเผาในการทำกับข้าวนะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศอาหารบ้านๆนะครับ ปี้หน้อยจะใช้ขมิ้นชัน ตะไคร้กระเทียม แล้วก็พริกนะครับ เป็นส่วนผสมหลักของพริกแกง นำตะไคร้แล้วก็ขมิ้นชันนะครับ หั่นเป็นแว่นบางๆนะครับ นำทุกอย่างลงไปในครกนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ เติมเกลือลงไปแล้วก็ปลาร้าสับนะครับ น้ำในหม้อดินเผาร้อนได้ที่นะครับ เราจึงนำพริกแกงของเรานะครับ ลงไปในหม้อได้เลยนะครับ รอน้ำในหม้อเดือดนะครับ เราจึงนำผักกูดนะครับ ลงไปก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ผักกูดเริ่มสุกนะครับ เราจึงนำปลาแล้วก็ มะเขือเทศนะครับ ลงไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ส่วนการปรุงนะครับ ปี้หน้อยจะใช้ผงปรุงรส น้ำปลา และก็ชูรสนิดนึงนะครับ ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ แกงผักกูดใส่ปลาหมอช้างเหยียบ ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ปี้หน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ